สวัสดีครับส่งงานล้างรอกครับผม KOHZA Reel Fishing Garage นะครับรับล้างรอกทั่วอาณาจักรนะครับนี่รอก Daiwa นะเป็นตระกูล Saltiga นะเป็นขนาด เบอร์ 18,000 เลยนะครับเป็นรอก spin ขนาดใหญ่นะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับสภาพโดยรวมถือว่าสมบูรณ์ดีนะสภาพอยู่ประมาณสัก 90% เลยนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะรอกไหลลื่นดี อาจจะมีเสียงแห้งๆของลูกปืนบ้างนะครับโดยรวมก็ยังใช้งานได้ปกติแข็งแรงดีไหลลื่นดีเลยนะสำหรับตัวรอกนะครับแต่ว่าคำเป็นจุดนะครับจุดแรกตัวแขนมือหมุนตัวนี้เป็นแขนแต่งนะครับตัวลูกปืนประคองแกน knob ไหลลื่นดีนะเป็นลูกปืนแท้นะครับตรงจุดนี้ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับส่วนตัวเคียวแขนอยู่สภาพสมบูรณ์ดีใช้งานได้ปกติดีนะครับ จุดต่อมาระบบสัญญาณเสียงนะครับดังปกติดีนะรุ่นนี้ดังดีมากนะครับสำหรับตัวระบบเสียงนะครับส่วนตัวลูกปืนประคองแกน spool มีทั้งหมด2ลูกถอดล้างให้เรียบร้อยนะตัวผ้าเบรกก็สมบูรณ์ดีนะครับเป็นผ้าเบรกคาร์บอนมีขนาดค่อนข้างหลายแผ่นเลยนะครับใส่จาระบี Smooth Drag ให้เรียบร้อยนะเบรกหนักมากนะครับรุ่นนี้นะครับสำหรับตัวระบบเบรกใส่จาระบี Smooth Drag ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัว ที่ผ้าเบรกคาร์บอนนะครับจุดต่อมานะครับลูกปืน roller นะครับตรงจุดนี้นะครับมีลูกปืนทั้งหมด2ลูกนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะเป็นลูกปืนแท้เช่นกันนะครับแต่ตัวไม้ลูกปืนก็อาจจะมีสึกหรอบ้างนะตามอายุการใช้งานนะครับโดยรวมก็ยังไหลลื่นดีนะครับตรงจุดนี้พิเศษหน่อยครับเป็นระบบลูกเป็นแม็กซิลนะครับตรงจุดนี้เติมน้ำมันแม็กซิลให้เรียบร้อยนะทั้ง2แถบเลยนะครับ จุดต่อมาระบบเปิดปิดหน้ารอกนะครับเป็นระบบสปริงโช้คนะครับทำงานได้สมบูรณ์ดีนะครับระบบสปริงเปิดปิดหน้ารอกนะครับ ชุดตัวจุดขยับก็ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวระบบเปิดปิดแขนคว้านนะครับจุดต่อมาระบบการตีกลับลูกปืน one way anti reverse นะครับหยุดได้ดีนะครับตัวลูกปืนอาจจะมีหมุนแห้งๆของลูกปืนหน่อยนะครับแต่เรื่องความหยุดนะครับหยุดได้ดีเลยนะครับแต่แค่ว่ามีเสียงแห้งๆเบาๆนะไม่ได้ดังน่าเกลียดนะครับตัวนี้มี2ระบบนะเป็นระบบ docking นะครับทำงานได้สมบูรณ์ดีนะครับ ช่วย safety ลูกปืน one way การตีกลับมี1ชั้นนะครับรอกขนาดค่อนข้างเบอร์ใหญ่มากนะครับสำหรับตัวต้องมี2ระบบนะครับ ส่วนตัวระบบแม็กซิลนะครับตัวแม็กซิลใต้โรเตอร์นะครับตรงจุดนี้นะครับมาที่แรกเริ่มเสื่อมสภาพหน่อยนะครับ ถอดล้างให้ใหม่เลยนะครับเติมน้ำมันแม็กซิลให้เรียบร้อยนะสำหรับตัวระบบแม็กซิลนะครับจุดต่อมาชุดเฟืองขับนะเฟือง pinion เฟือง drive นะครับรวมไปถึงเฟืองสไลด์นะอยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะเฟืองค่อนข้างสวยมากนะ90 up up เลยนะครับสำหรับ ตัวชุดเฟืองขับทั้งเฟือง pinion เฟือง drive รวมไปถึงเฟืองสไลด์นะครับตัวนี้เป็นของ SLP Work นะครับเบอร์300นะครับสำหรับใส่เฟืองเกียร์นะครับ ใส่ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวชุดเฟืองขับนะครับ ส่วนตัวลูกปืนประคองเฟือง pinion เฟือง drive ก็สมบูรณ์ดีถอดล้างให้เรียบร้อยนะสำหรับตัว ลูกปืนนะครับตัวเฟืองลูกปืนประคองเฟือง drive เป็นพิเศษหน่อยเป็นลูกปืน แม็กซิลนะครับ เรียบร้อยดีครับส่งงานครับ